คุณเคยเผลอพูดคำหยาบ ด่า สาปแช่ง หรืออธิษฐานร้ายๆ ใส่คนอื่นไหม ตอนที่โกรธ เราอาจคิดว่าก็แค่คำพูด แต่ความจริง นี่แหละคือ บาปที่แรงมาก เพราะทุกถ้อยคำไม่ใช่แค่ลมปาก แต่คือพลังงานกรรมที่ออกจากใจเรา คำพูดหยาบ ด่าแรง สาปคนอื่น คือการส่งพิษออกไปเผาใจเขา แต่คุณรู้ไหม ไฟนั้นจะย้อนกลับมาเผาใจเราเองทันที พระพุทธองค์สอนว่า วจีทุจริต คือการทำบาปด้วยปาก ด่าคนหนึ่งคำ ไม่ต่างจากการแทงใจเขาหนึ่งแผล และบาปนี้ไม่ใช่เล่นๆ มันสะสมอยู่ในใจเรา ทำให้ใจขุ่น ทุกข์ง่าย โกรธง่าย ทุกครั้งที่เราสาปคนอื่น จริงๆ แล้วเรากำลังสาปตัวเอง ให้จมอยู่กับความโกรธ ความเครียด นั่นคือไฟนรกที่เผาเราทันที ไม่ต้องรอชาติหน้า ถ้าอยากได้บุญ ลองหยุดคำด่าแล้วเปลี่ยนเป็นคำอวยพร จากคำสาปเปลี่ยนเป็นคำเมตตา ปากเดียวกัน เลือกได้ว่าจะสร้างบาปหรือสร้างบุญ วันพระนี้ ลองใช้ปากสร้างบุญ แล้วชีวิตคุณจะสว่างขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน